สวัสดีครับพวกเราช่อง สองสองเจ็ดหกสองหกห้าเจ็ดสี่สามสอง จะเริ่มเล่นเกมกันแล้วนะครับ ได้เล่นด่านอะไรอะ
ช่องซีเคเอ็มพี่ช่องซีเคเอ็มชาแนลพี่
วันนี้พวกเรานะครับ พวกเราสามคนนะครับ จะมาเล่นด่านขวานด่านขวานไม่สิจะเล่นขวานทั้งเกมเลยนะฮะ จะไม่ใช้ปืน เพราะพวกเราเป็นพระเอกไงล่ะ
พี่ดึกนายนายนายได้เตรียมขวานมาไหม มาดิ เจ้ากระบอกมา
พวกเรานั้นคือพระเอกไงล่ะ
ชิบหายแล้ว
มาแล้วพระเอกกับตัวกีกี้
กิกกี้มาแล้ว
วันนี้พวกเราเหล่าพระเอกนะครับ จะใช้ขวานทั้งเกมนะครับ มาดูกันสิว่าพวกเราจะเก่งแค่ไหน
ผมตันเอากระบอกมาดิ
โอเคนะครับ พวกเราจะใช้ขวานทั้งเกมครับ นี่คือขวานของผม มาดูสิว่าไอ้ไอ้หน้าตัวเมียตัวนี้มันจะกากกว่าพวกเราเห็นไหมนี่คือขวานของผม เฮ้ยพวกเองใช้ขวานโอ้ใช้ขวานกันจริงด้วยโอ้ใช้ขวานกันแล้วไปแล้วครับ โอเค
ยึด ยึดจุดก่อน ยึดจุดจุด โอ้ โอ้ โอ้โหเก็บหมดเลยกันเลย
ใครไม่รู้เก็บอ่ะ
เก็บหมดเลยกันเลยโอ้แต่มันเก่งจริงๆเหรอ
อ๋อนู่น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  ไอ้สัตว์ สัตว์ฟันมาเลยไอ้เอ็มโลให้ละ อ๋ออยู่นี่ไง อยู่ไหนอยู่ไหนตายหรอ สองสองเจ็ดหกสองหกห้าเจ็ดสี่ สามสองสามสองสามสอง สามสองสามสอง สามสอง
ไปเลยไปเลยยึดจุดออกไปเลย
อยู่ไหนเนี่ยทำไมไม่เห็นศัตรูเลยอะ ไอ้พวกนี้มันเป็นบอทหรือเป็นตัวเกมเนี่ยวะ โอเคใครไม่ว่าใบระเบิดตายหมดเลย
เยอะเลยนะ
โอ้ตายแล้วเหรอ ตายแล้วเหรอไอ้พลอยว่าเองกูเพิ่งแข่งขันได้แค่หนึ่งพวกมึงเล่นเล่นหมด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 เลยเหรอ
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
เอาใครวะเอาไปยิงอยู่ได้
ยิงแม่งให้แรงไปเลย
บีหนึ่งบีสองใครทำมา เอาอย่างเงี้ย ตายละ
หลักหลัก
เอา
ปัดไม่ครับ
อ๋อ โอเคนะครับพวกเราสองเจ็ดหกนะครับพวกเขานั้นเก่งมากแต่มีผมนี่สิ มีแค่ตัวคนเดียวเนี่ยเพิ่งจัดการได้นิดเดียว เฮ้ยพวกเองจะเก็บศัตรูหมดคนเดียวไม่ได้นะ
โอ้โห มีถึงใจยังนำอยู่งั้นเหรอ
ตูฆ่าได้แค่สี่คนห้าคนเองนะเฟ้ย ไอ้นี่มันอัดอีกแล้วใครเนี่ย
ฮะ
บีสองมึงฆ่าอีกแล้ว ตายเหแล้วมึงดีใจดิคอ
ไม่นะ ได้เลยเชียว
เอ๊ะเองตายไปซะดีใจดิคอไหม
โอ้เกือบจะได้ปรมาณูแล้วเชียวมีหนึ่งซึ่งได้กว่านะ แค่จริง เอา double kill โอ้เสียจริงๆ มันไปเหรอ
ไม้เบสบอลนี่มันเก่งนักเหรอวะ
มันแรง มันฟันมันฟันเร็วอ่ะนะ แต่ถ้าอยู่แต่แต่ถ้าอยู่ในโหมด วี อาร์ มันจะเบา
ใช่ มันมัน
อันนี้มันมึงเพียงเยี่ยงเหยียดตัวอีกแล้ว
มันไม่ได้เบาหรอกเรียกว่าคนมัน เลือดเลือดมันเท่าอ่ะ
แต่แต่ เรารู้สึกว่าถ้าอยู่ในโหมด วี อาร์ มันเบาไงไม่รู้อ่ะ
มันมันไม่ได้เบาเลือดเลือดมันสองเท่า
จบแล้วนี่ ตูฆ่าได้แค่ห้าหกคนนี่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
โดนแย่งหมดแล้ว
เออพวกเราบอกว่าจะใช้ขวานกันทุกคนนะครับพวกนี้เขาโกงครับเขาใช้ไม้เบสบอลกันฮะ
เฮีย เฮีย ผมใช้คนเดียวอ่ะนะ นี่ถึงไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
แต่ผมนั้นไม่ตายเด็กสักครั้ง เห็นไหมพวกเองได้ที่หนึ่งเลยเหรอ
แฝดแฝดนรกเป็นอย่างเงี้ยเลย
โอ้หนึ่งสอง
เฮ้ยพวกเองเก่งยังวะ
อ๋อ
หนึ่งสองสี่สาม แฟนนรกได้เฉยเลย
ผมสังหารได้แค่เจ็ดคนนะครับพวกเขาสังหารได้เป็นสี่สิบเก้าสิบพวกเองโกงเปล่าเนี่ย
มามามาไหนลองดู
สี่สิบกับสามเก้าก็
สาม สองหนึ่ง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ เดี๋ยวขอขวานก่อน
อาวุธขวานเนี่ยไม่สามารถซื้อเป็นดาบได้หรอวะหรือว่าต้องไป
กดเท้าพร้อม กดเท้าพร้อมกันนะกดเท้าพร้อมกัน
มามามา
จะทำทำไมก็ถ่ายคลิปอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
ครับครับ อ่านั่นแหละนับเลย
นับเลยนับเลย
สาม
สอบอะไรเราจะนับทำไม แน่ๆก็ทำไปดิ
พี่เริ่มก่อน
เฮ้ยเน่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 ก็ทำไปดิ อาวุธเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนได้หรอวะขวานเนี่ยเป็นดาบเนี่ยพวกเองทำไงอ่ะเราต้องไปสุ่มเอา
เปลี่ยนได้
พวกเองใช้ค้อนเห็นมันไวดีอ่ะ
ฝั่งเขามีคนอ่ะ ไม่นะหลบทำไมไม่นะหลบทำไม ไม่นะ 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 ไอ้หลบมึงนั่นเหรอ หลบทับพ้นเหรอ
ไอ้นี่มึงใช้ปืนมึงใช้ปืน ใช้ปืนไม่ได้นะพวกเรานะคือพระเอกพวกเอกพวกเราน่าจะต้องใช้
ห้ามห้ามใช้ปืน วันนี้เป็นแฝดอารมณ์มันนี่
มันกำลังจะหยุดแล้ว
เพื่อ
มันกำลังหยุดแล้ว อ้อ เออมันจะไม่ถูกเลยอ่ะ เจอสาวชัดๆ เราแพ้กันเหรอ
แพ้สิ
ไม่นะ
พวกเองกากไงล่ะ
เรา ถ้าเราใช้ปืนเราคงชนะไปแล้วอ่ะนะ
เราเป็นพระเอกดีเราไม่ควรใช้ปืน
ผมไม่ใช้ปืนผมเป็นอะไร
โอเค
พวกเองไม่ไม่แม้แต่ว่าจะใช้คาตานะกันด้วยเท่านั้น พวกเองจะใช้ปืนกันด้วยแบบนี้มันโกงนะ
คาตานะผมไม่มีอ่ะคาตานะผมไม่มีเลย
ค้อนก็ได้อะไม้เบสบอลนั่นอะ ไอ้นี่มึงแย่งแย่งเหยื่อตัวอีกแล้ว ตัวมึงฆ่าได้แค่คนสองคนเองนะ
นั่นเรียกว่าแฟนนรกของครับ สเตปเปอร์
เอาตายหมดแล้วเหรอ
เอาพอยกันเร็ว
ไม่เห็นอีกแล้วเหรอ
ไปละ
โอเคนะครับผมนั้นรู้สึกจะกากที่สุดในกลุ่มน้ำหาศัตรูก็ไม่เจอ ถ้า มันต้องไปกับไอตัวอับโชคเหรอครับ บี หนึ่ง อะครับ เป็นตัวอับโชคเลยครับ บี หนึ่ง เองอยู่ไหน จะไปหาเอง เองเป็นตัวอับโชคดี
ผมอยู่ตรงกระเช้า
เออได้อะ เออเออ
โอเค ตายแล้วครับผม
ดูกันแล้วดูกันแล้วแกกับเราอะนะ
เจอแลมโบ้
โอ้ my god แย่จริงๆ
โอนี่อิปปี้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 นี่ ใช่ป่ะลองไม่ถูกอะ
ไหน
โอ้แลม โอ้มันโอ้ย
เอ้าอะไรนี่โดนยิงเอ้า
มันมีจัมโบ้อยู่
อ๋อมันใช้ไอ้เครื่องบินน่ะเครื่องบินเล็กแหละ
โดนโดนสลักชื่อ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะพวกเราสามคนนั้นขอลากันไปก่อนนะครับรู้สึกว่าผมจะกากสุดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ได้ ไปแล้วกันนะ
พอแล้ว
จบแล้วจบไปจากกัน
วิ่งเรียน
อัดได้ประมาณ อัดได้ประมาณสิบห้านาทีเองอะ